มีคนมาขอซื้อนะครับ3.5 ล้านนะครับแต่ผมจะบอกตรงนี้เลยว่า ผมขายให้ไม่ได้จริงๆครับ3.5 ล้าน มันเป็นราคาที่ผมยังไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่ นะครับแต่เพื่อนๆลองเสนอมานะครับว่าจะ
สวยจังเลย โอ้ สวยเกิน
โอ้อันไหน
อันไหนดี อันไหนดีนะ
อันนี้ไอ้หญิง
อ๋อจะเอาเจ้าหญิง อันนี้สีอะไร
ที่นภาและ
เออสีฟ้า ไหนสีชมพูอยู่ไหน
นี้
เนอะอันนี้สีชมพูเก่งลองวาดสิโออันไหนสีเหลือง สีเหลืองอยู่ไหนคะ สีเหลือง โอ้ เก่งมากๆ อันไหนสีเขียว โอ้ เก่งลูก อันไหนสีแดง โอ้ อันนี้สีแดง สีม่วง รู้จักสีม่วงไหม ม่วง นี่ อันนี้สีม่วง อันไหนสีส้ม สีส้ม เก่งมาก จุ๊บหน่อย ว้า